สวัสดีค่ะ วันนี้บิวอยู่กับ Toyota Revo นะคะ ยกล็อตเข้ามาเลยค่ะ เป็นรถปลดระวางทั้งหมดเลยนะคะ จากธนาคารธกสนะ ใครอยากได้นะ ต้องรีบแล้วนะ เพราะว่ารถปลดระวางนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะค่ะ maintenance พร้อมใช้แน่นอนนะคะ เป็นรถดีแน่นอนค่ะ รถบริษัทนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะได้รถไม่ดีนะ รถดีสุดๆ สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ว่ารถชนไม่ชนนะ และบอกเลยนะคะว่าทุกคันนะคะ เปลี่ยนสายพานให้พร้อมแล้วแบตเตอรี่พร้อมใช้ยางเป็นปีใหม่แล้วนะคะ คุ้มๆกับพี่มากๆเลยนะ และพิเศษนะคะสำหรับใครที่จองกับบิวตอนนี้นะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบิวได้เลยค่ะ ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่าย และในล็อตนี้นะคะ ไมล์น้อยสุดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะคะ แล้วก็มี สี่หมื่นห้าพัน โลด้วยนะ ใครที่จะจองรีบจองนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ อาจจะไม่ได้ให้ดูทุกคันนะ แต่ว่าจะพาดูนี่ ว่ารถเข้าใหม่ยังสวยขนาดนี้เลย นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เอามาตั้งไว้เฉยๆนะ เพิ่งมาจอดเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนี่รถเข้าใหม่จริงๆนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ สวยมากๆนะคะ รถไม่มีชนนะคะ นี่ค่ะ รถไม่มีชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ใครที่อยากได้นะ รีบเลย รีบมาจับมาจองกับบิวได้เลยนะคะ ให้ดูภายในกันหนึ่งคัน คันรถนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ อี Prerunner ได้เกียร์ออโต้ค่ะ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ นี่ปรับโหมดการขับขี่ได้ สอง โหมดค่ะ Eco Mode และ Power Mode นะคะ วิทยุเดิมแท้จากศูนย์เชื่อมต่อบลูทูธและ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ อ่า เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์อนาล็อกค่ะ เย็นฉ่ำแน่นอน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีแอร์แบ็กให้สองใบ เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะนี่พวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลยนะคะ สวยๆเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมจากศูนย์เลย เป็นริ้วแบบนี้ ไม่เป็นรอยง่ายแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะแต่นั่งสบายนุ่มๆเลยนะคะ เบาะผ้านี่นุ่มมากๆนะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับค่ะ ก่อนปล่อยเราดูแลทำความสะอาดให้อีกนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกรถเดิมสุดๆนี่เลย นี่เพิ่งเข้าบีควิกไปเมื่อเดือนมกราเองนะ คือบอกเลยนะว่าใครที่จะซื้อรีโวซื้อกับบิวยังไงก็คุ้มนะคะ ด้านหลังนะคะ มีที่พักแขนให้ นี่เลยวางแก้วน้ำได้ด้วยค่ะ มีที่ห้อยของนะคะ เพดานไม่มีถลอก สมบูรณ์สุดๆค่ะ ใครอยากได้รีบนะ ร้อนนี่เป็นริ้วเลยค่ะ ไม่มีบรรทุกของหนักแน่นอนนะ รถรถธนาคารนะคะ ไม่น่าจะเอาไปบรรทุกของหนักอยู่แล้วเนาะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะคะ นี่ อย่างสวยเลยค่ะ ให้ดูอีกคันหนึ่ง คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันโล นะคะ ไมล์หลักหมื่นมีแค่ไม่กี่คันนะ เพราะฉะนั้นรีบเลย ไมล์สูงสุดคือสองแสนนะคะ ไมล์สูงสุดคือสองแสนนะคะ ราคาก็แตกต่างกันออกไป ใครอยากจองต้องรีบจอง เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นอ่าตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะ แต่บอกเลยนะเห็นเยอะๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ้องกันเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะเอานะ ต้องรีบนะ จองกับบิวนะคะ แค่หนึ่งพันบาท แล้วก็สามารถดำเนินการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ใครยังไม่สะดวกก็ แอดไลน์ส่งเอกสารมาให้บิวดูเบื้องต้นก่อนได้ ถ้าเอกสารไปได้พี่ก็ค่อยทำจองกันนะคะ ใครสนใจก็ รีบทักมาจับมาจองนะคะ บอกเลยถ้าช้าก็อดนะ ไมล์หลักหมื่นจะหมดก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิวด้วยนะคะ และใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ